ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนขุดบิตคอยน์นะครับ ก็ให้ทุกคนสมัครที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก็พอทุกคนสมัครเสร็จก็ให้ทำการล็อกอินนะครับ อันนี้ผมสมัครไปแล้ว แล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ รถจักรยานยนต์ กดยืนไปแล้วก็ sign in นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ Google Chrome นะครับ มันจะมีแปลภาษาไทยให้เราอัตโนมัตินะ แค่นี้นะครับ ผมขุดแป๊บเดียวได้มา 158 ซาโตชินะครับ บิตคอยน์นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 300 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ขุดฟรี การถอนนี่ผมก็รับประกันนะครับ สามารถถอนได้ 100% นะ เพราะมันมีรีวิวถอนเงินมาแล้วนี่ ด้านล่างเลยนะครับ สามารถถอน withdraw นะครับ ถอนเงิน ส่วนการลงทุนผมไม่แนะนำเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ ถ้าทุกคนไม่ลงทุน แต่ผมแนะนำให้เล่นฟรีนะครับ แนะนำให้เล่นฟรีก็ผมหามาให้นะครับ ต่อมาการถอนนะครับ ถอนรายได้นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.0002 BTC นะครับ 20,000 ซาโตชิ ก็สามารถถอนได้แล้วนะครับ ขุดไปแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ผมเพิ่งสมัครไปเองนะครับ ได้มา 158 ก็ ฟรีก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ มันก็ช้าบ้างนะครับ บางเว็บก็เร็ว เร็วจริงแต่ไม่จ่ายนะครับ แต่เว็บนี้จ่ายจริงนะครับ มาที่เงินรางวัลนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำอยู่นะครับ ให้ทุกคนนำไปโพสต์หรือรีวิวให้เขานะครับ เดี๋ยวผมแปลให้ ให้ทุกคนโพสต์เกี่ยวกับนี่นะครับ เกี่ยวกับเว็บเขานะครับ มีอักขระอย่างน้อย100ตัวนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์มาใส่ แล้วก็กดส่งเราจะได้ความเร็วเพิ่มนะครับ YouTube นี่ได้เยอะมากแต่ผมก็จะลองใส่ดูนะครับ เพราะทุกเว็บที่ทำมันไม่ได้เลยนะครับ เพราะคนดูน้อยนะครับ ช่องผม แล้วผมไม่แนะนำแบบไม่แนะนำให้เติมเงินด้วย ประเทศอื่นเขารู้ได้ไงก็ไม่รู้ ผู้อ้างอิงนะครับ ให้เราคัดลอกลิงก์นี้ไปให้เพื่อนหรือคนรู้จักก็ได้นะครับ แต่เพื่อนต้องเติมเงินเท่านั้นนะครับ ถึงเราจะได้ส่วนแบ่งหรือความเร็วอะไรอย่างนี้ อันนี้ฟรีนะครับ ผมไม่แนะนำให้เติมเลย ให้เล่นฟรีเท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องเติมนะครับ ผมแนะนำให้เล่นฟรี เดี๋ยวผมจะหาเว็บดีๆแบบนี้มาแนะนำอีกนะครับ